ผมดูแล้วเขาสามารถแถลงได้ค่อนข้างชัด นะครับ คนนี้เป็นอดีตผู้ขาเนี่ยนะฮะทนายคนนี้แล้วก็ ชี้แจง ค่อนข้างชัดนะ ชัดเจนตรงประเด็นเลยเส้นเงินเส้นอะไรต่างๆนะฮะชัดเจน นะแล้วคดีความก็อยู่ในศาลเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับ คนที่บางนับถือศาสนาพุทธเนี่ยต้องใจเป็นกลาง ถ้าพระท่านไม่ทำผิดไปใส่ร้ายนี่บาป นะครับหวังเพียงยอดวิวยอดไลค์นี่อันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมฝากเป็นข้อคิดนะไม่ได้ว่าใครนะ ผมไม่ได้ว่าใครทั้งนักข่าวทั้งพิธีกรทั้ง สำนักข่าวอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยในการประโคมข่าว อะไรถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยต้องรับผิดชอบ นะครับเดี๋ยวนี้ใครๆก็หาเรื่องด่าพระจับพระกันคือพระมีทั้งดีและไม่ดี นะครับเนี่ยวันนี้เขาตอบทนายเขาแถลงข่าวได้ดีบางคนถามว่าทำไมไม่ให้พระมาพูดเอง นะครับ มันมีคดีอยู่ในศาล เมื่อเรามีคดีอยู่ในศาลนะครับในเยอรมันเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเขามีคดีอยู่ในศาลเนี่ยเขาไม่พูดหรอกครับคู่ความเขาต้องให้ทนายความพูดเพราะอะไรมันจะมีผลต่อรูปคดี นะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้มันก็ผมดูไปดูมาแล้ว นะครับเขาแจง ครบทุกประเด็นเลยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ นะครับนะคดีเกี่ยวกับเรื่องยักยอก คดีเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินเนี่ยมันดูพยานเอกสารเป็นหลักมันชัดเจน นะครับวันนี้ทนายแล้วก็ลูกศิษย์พระคึกฤทธิ์เนี่ยเขาก็ชี้แจงทุกคดีผมว่าหายสงสัย นะครับเรื่องชู้สาวโยมอุปถากอะไรต่างๆนี่ก็ไม่มีหลักฐานอะไร นะครับเป็นการประโคมข่าวทางโซเชียลอย่างเดียว นะครับผมไม่เห็นมีหลักฐานอะไรนะครับ นะการโยกเงิน12ล้านนะไม่มีเรื่องฟอกเงินเป็นเรื่องมูลนิธิ นะครับ แล้วก็เขาก็ มีการพูดถึงเรื่องว่าทำไมต้องดำเนินคดีกับสีกาคนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะแล้วคดีก็อยู่ในศาล นะครับเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับก็ต้องระมัดระวังติดตามข่าวสารนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้ข่าวมันเป็นข่าวที่ปั่นขึ้นมานะครับมีทั้งนักข่าวมีพิธีกร มีครูบาอาจารย์มาช่วยกันปั่นกระแสด้วย นะครับเดี๋ยวนี้มันทำกันเป็นกระบวนการแล้วน่ากลัวนะ การปั่นข่าวเนี่ยทำเป็นกระบวนการมีเพจดาร์ก นะช่วยกันปั่นโยนกันไปโยนกันมาเอ้าเรานำเสนอแล้วเอ้า นักวิชาการก็บอกแล้วหนีออกนอกไปแล้วนะครับ นะครับตอนนี้มาขอเจรจาถอนฟ้องแล้วเห็นนะอีกคนนึงก็ โชว์เอกสารบ้างอะไรบ้างคือเดี๋ยวนี้มันการนำเสนอข่าวในยุคนี้มันลักษณะเป็นการปั่นข่าวปั่นอะไรซึ่งมันบางทีมันไม่มีมูลไม่มีหลักฐานเนี่ย แล้วก็ทำกันกระบวนการเอาเราเปิดนะเราแฉคุณเปิด คุณโพสต์นะ
คลิปนี้ขอพูดถึงหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อคึกฤทธิ์ กับรูปภาพที่ปรากฏในโซเชียลนะครับรูปที่หนึ่งก็คือรูปที่ไปนั่งสมาธิกับสีกานะครับก็มีคนนั่งกันเยอะๆนั่นแหละที่เราเห็นนะครับ คำถามก็คือทำไมต้องเอาสีกาไปนั่งใกล้กันขนาดนั้น เพราะอะไร นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันเกิดคำถามไม่ใช่ผมคนเดียวแน่ๆแหละชาวพุทธทุกคนเนี่ยถามว่ามันจำเป็นอะไร ถ้าเป็นพระทั่วไปเนี่ยนะครับมันก็พอเข้าใจได้ว่าท่านอาจจะไม่รู้แต่นี่ หลวงพ่อคึกฤทธิ์เป็นพระที่นำพุทธวจนะออกมาเผยแพร่ ถ้าคนที่ยึดถือพุทธวจนะอย่างแน่วแน่เนี่ยย่อมจะเข้าใจว่าพระพุทธเจ้ามีความคิดเห็นกับสตรีอย่างไรและมีข้อบัญญัติให้ภิกษุเนี่ยประพฤติกับสตรีอย่างไร พุทธองค์บอกเลยว่าการไม่เห็นไม่คุยด้วยเป็นเรื่องดีที่สุด ถ้าหากว่าท่านคึกฤทธิ์ยึดถือคำพูดของพระพุทธเจ้าพุทธวจนะอย่างที่ท่านว่าเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิด ไม่ได้ปักปั๊มไม่ได้ว่าอะไรท่านนะครับ ภาพนี้โอเคแล้วก็ภาพที่สองที่มีการเดินจงกรม เดินเวียนเทียนที่เจดีย์สักแห่ง ข้างหลังเป็นพระทั้งหมดแล้วมีสีกาอยู่คนเดียวเดินไปด้วยข้างๆกันเนี่ย ทำไมต้องให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นมา เอาล่ะมันอาจจะไม่ผิดวินัยเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่รู้วินัยรู้ปิฎกทุกอย่างรู้หมดว่ามันไม่รู้ว่ามันไม่ผิด ถามว่ามันไม่ผิดแล้วมันเหมาะสมหรือไม่ ท่านลืมประเด็นนี้ไปหรือเปล่าเหมือนพระไปเดินห้างเราก็จะถามว่า พระไปเดินห้างเนี่ย มันสมควรไหมไปนั่งกินชาบูเนี่ยสมควรไหม พระขับรถขี่รถเนี่ยขับรถเองเนี่ยมันสมควรหรือเปล่า มันก็ไม่มีวินัยบัญญัติห้ามหรอกครับแต่ว่ามันเป็นโลกวัชชะคือโลกเขามองดูแล้วว่ามันไม่เหมาะสม รูปต่อไปก็คือรูปที่ไปซื้อของมีค่าซื้อเพชรซื้อพลอยด้วยกันนะครับ คำถามจากใจเลย หลวงพ่อเข้าไปทำอะไรในนั้นเอาตัวเองไปไว้ในนั้นทำไม ทำไมไม่ไปรอที่อื่นรอในรถรอที่อื่นที่มันไม่ใช่ สิ่งเหล่านั้น สถานที่แบบนั้นเขาเป็นเรียกว่าเป็นสถานที่อโคจรหรือเปล่าคือพระไม่สมควรจะไปพระจะไปซื้อเพชรซื้อพลอยมาเพื่ออะไร มาเพื่ออะไร คำถามมันก็เกิดคำถามก็เมื่อท่านรู้ดีแล้วท่านจะเข้าไปในนั้นทำไม นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าคนที่ยืนยันในพุทธวจนะเนี่ยทำไมเอาตัวเองเข้าไปให้เป็นปริศนา ให้ผู้คนสงสัย แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องบนโต๊ะกับข้าวที่มีพระนั่งฉันอยู่หลวงพ่อท่านนั่งฉันอยู่แล้วมีโยมยื่นอาหารให้ก็จับมือยื่นของกัน ประเด็นนี้ก็ถกเถียงกันในรายการโหนกระแส นะครับก็ว่ารับมือต่อมือได้หรือไม่ทำไมพระบวชใหม่ถึงมีแผ่น ผ้ารับมานะแต่ทำไมหลวงพ่อท่านรับเองได้ ไม่ว่าท่านจะอ้างพระไตรปิฎกอ้างธรรมะอ้างกฎอะไรของท่านที่มันไม่ผิดนะ แต่แคร์สายตาโยมญาติโยมหรือเปล่าว่ามันเหมาะสมหรือไม่ การที่ไปไหนมาไหนแล้วมีผู้หญิงติดตามไปด้วยเนี่ย มันสมควรสำหรับพระหรือเปล่า ท่านอาจจะลืมข้อนี้ไหม อาจจะคิดว่าตัวเองไม่ผิดไม่ผิดทำอย่างนี้ไม่ผิดกฎไม่ผิดระเบียบไม่ผิดวินัย ฉันก็ไม่แคร์ใครอย่างนี้แล้วแคร์ ญาติโยมหรือเปล่าเราเป็นพุทธบริษัทสี่ควรจะฟังเราบ้างหรือไม่ นี่ก็คิดว่าท่านคงจะลืมนะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเช่นไร
วันนี้ ติดตามทั้งโหนกระแส ก็ต่อด้วยการแถลงข่าว ของวัดนาป่าพงเนาะ ก็ติดตามทุกช่องทาง ติดตามนี่เพราะอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ <coughs> เราฟังทางอีกทางหนึ่งเนาะอีกทางหนึ่งเนี่ย มาฟังวันนี้ มันหนังคนละม้วนเลย แต่ก็อย่างที่อาจารย์เบียร์พูดเนาะ วันนี้ผมถือว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย ปิดได้สวยพูดได้ดีมากแล้วก็ ผมก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน นะ คือ เราตอนเนี้ย คือเราฟัง ส่วนตัวผมอะ น้ำหนักผมอะไปอยู่ทางวัดนาป่าพง นะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าคนเหล่านั้นที่เขาพูดอะเขาไม่ได้พูดด้วยความเป็นกลางอะ เขาพูด ด้วย ทิฏฐิความเกลียดชังอะ พอเขาได้รับข้อมูลอะไรมาอย่างเงี้ย เขาก็มาขยายความแล้วก็ มีเพจที่ปั่นอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วเนาะ มีเพจที่ปั่น ที่อาจารย์เบียร์เล่าเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเชื่อไปทางนั้นนะ มันไม่มีกลางหรอกเอาตรงๆเนาะเราไม่มีกลางหรอกเราค่อนข้างที่จะเชื่อไปทางนั้นเพราะอย่างสีกาคุณตาเนี่ย ผมก็เห็นมานานแล้วเนาะ เห็นมาไม่ใช่นานหรอกมาพักใหญ่ๆเลย นะ เปมัดมาเนาะ พุทธวจนะเลียวอ่ะเราก็จะเห็นเขาอยู่ตลอด แล้วก็ตอนที่เขาเอาภาพมาเผยแพร่เนี่ย ที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเนี่ยว่าผมบล็อกทิ้งหมดไม่ใช่ว่ารับความจริงไม่ได้แล้วแต่มันมองดูแล้วมันไร้สาระ ไร้สาระนะ แต่มันยังไม่ใช่ความจริงเนาะเพราะว่าอันนี้ยังต่างคนต่างพูดอยู่ นะเรายังต้องรอนะ รอให้เขาสืบสวนสอบสวนอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน นะ ผมนึกไปถึงตอนที่อาจารย์เบียร์แกโดนกล่าวหาว่าเอาเงินบริจาคไปใช้หนี้อ่ะ ก็กลุ่มนี้อ่ะก็กลุ่มนี้แหละที่ปั่นว่าแกเอาเงินบริจาค ไปจ่ายหนี้ ไปจ่ายหนี้ชำระหนี้ ผิดกฎหมายการเรี่ยรายนู่นนี่นั่น แต่พออาจารย์เบียร์ชี้แจงได้ ผมก็ไม่เห็นมีบุคคลใดออกมาขอโทษแม้แต่คนเดียว คือโอเคว่าทุกคนมีสิทธิ์ตรวจสอบทุกคนมีสิทธิ์สงสัย แต่ก็ควรจะ ออกมาขอโทษ มั่งไหมล่ะ นะในสิ่งที่ตัวเอง ได้กล่าวหาเขาไป หรือจะเป็นความสงสัยก็ตามขอโทษนะที่ผมสงสัยแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยไม่มีเหรอไม่มี หาไม่ได้จากคนกลุ่มนี้คนกลุ่มนี้คอยที่จะจ้องคอยที่จะหาอะไรได้เปรียบในการเล่นงานเขา หาอะไรได้ คือพูดง่ายๆว่า คนเกลียดกันเนาะ อย่างบางคนเนี่ยในคลิปที่แล้วเนี่ยรู้ได้ไงว่าเขาเกลียด <laughs> คนเกลียดคนรักยังดูไม่ออกอีกเลย โอเคว่าผมไม่มี ญาณหยั่งรู้จิตใจคนได้แต่ว่าการแสดงออกอะมันก็เห็นได้เนาะว่า ใครรักใครเกลียด แต่คลิปที่แล้วเนี่ยเอาคนคอมเมนต์เยอะมากเลยแล้วผมภูมิใจอย่างหนึ่งที่ ผมเลือกศึกษาพุทธวจนะ แล้วคนพุทธวจนะส่วนใหญ่นะ เขา พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยไม่ใช่เสียงเดียวกันหมดส่วนใหญ่ เขาจะ พึ่งตนพึ่งธรรม แม้ว่าในอนาคตเนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่าพระอาจารย์ผิดเนี่ยเขาก็ยัง จะ พึ่งธรรมะอยู่ ไม่หวั่นไหว นะอันเนี้ยเท่าที่400-500 คอมเมนต์เนี่ยที่ผมได้อ่านผมส่วนมากผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะ มันก็ยืนยันได้ว่าส่วนใหญ่คนที่ศึกษาพุทธวจนะ ที่เขา น้อมธรรมะเข้าหาตนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นอย่างนั้น แต่มันก็มีอยู่แล้วเนาะบางกลุ่ม บางคนไม่ใช่บางกลุ่มหรอกบางคนเนี่ย พอเห็น ชาวพุทธวจนะเนี่ยออกมาอัดคลิป บอกว่า ไม่ อะไรนะ ไม่ยึดติดกับบุคคล ไม่ยึดติดบุคคลไม่ยึดติด ครูบาอาจารย์ เนี่ย ก็ไล่เขาไป เรียนกับพระสันติ ไล่เขา ไม่ต้องไปกราบพระอาจารย์ นู่นนี่นั่นไม่ออกมาปกป้อง ผมอยากบอกว่า คนทุกคนน่ะ ที่เขาอยู่รอบนอกที่เขาไม่ได้ใกล้ชิดพระอาจารย์เนี่ย มันไม่มีใครรู้ความจริง ก่อนที่เราจะปกป้องอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องรู้ความจริงก่อน ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ แล้วพระอาจารย์ไม่ผิด ทำไมเราจะไม่พร้อมปกป้อง แต่ อย่าลืมว่าทุกคนอยู่ภายนอกไม่ได้อยู่หลังบ้าน ทุกคนอยู่ภายนอกหมด อะไรจะเกิดขึ้น มันเป็นไปได้หมด นะมันเป็นไปได้หมดทุกอย่างมันมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา นะมันมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดามันไม่มีใครรู้การที่เขาออกมาบอกว่าไม่ยึด ครูบาอาจารย์ไม่ยึดตัวบุคคล ยึดเอาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคุณจะกล่าวหาว่าเขาเป็นพวกเนรคุณไม่ได้ แม้แต่ตัวพระอาจารย์เองท่านก็บอกแล้วว่า ให้เราเนี่ยพึ่งตนพึ่งธรรม นะ พึ่งตนพึ่งธรรมพระพุทธเจ้าก็สอนว่าให้เราพึ่งตนพึ่งธรรม นะแต่ตัวคุณนะ คุณรักจนคลั่งอ่ะคุณรักจนคุณไม่มีสติอ่ะ คุณรักจนแบบคุณพร้อมที่จะฟาดฟันสำหรับคนที่ไม่เข้าข้าง มันไม่ใช่ เหตุผลในการว่าเชื่อมั่นแล้วจะถูกทุกอย่างมันไม่ใช่ นะความเชื่อมั่นทุกคนมี นะแต่เราก็ต้องฟังหูไว้หู อย่าเชื่อว่า สิ่งนี้จริงอย่างเดียวสิ่งอื่นเปล่า พอผมไปตอบโต้ ก็บอกให้ผมไปศึกษาเยอะๆเชื่อมหลายพระสูตร อย่าลืมนะ พึ่งตนพึ่งธรรม นะครูบาอาจารย์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยผมจำไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ ถ้าครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าเรายึดตัวครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อครูบาอาจารย์เราผิดพลาดอะไรไปเนี่ย เราก็จะเสื่อมศรัทธาเหมือนชาวพุทธ บางกลุ่มที่ไปศรัทธาพระ กลุ่มที่ผ่านๆมา อย่าง คดี ใหญ่ๆเลยอย่างสีกากอฟอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะบอกว่าหมดศรัทธาหมดศรัทธาแต่ชาวพุทธวจนะ ยังไม่มีหมดศรัทธาเลยเพราะเขาศรัทธาในคำสอน เขาไม่ได้ศรัทธาที่ตัวบุคคล เขาศรัทธาในคำสอน เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน นะ ถ้าตัวเองจะข้างจะอะไรนะใช้สติสักนิดหนึ่งสมกับที่ศึกษา พระธรรมพระวินัยหน่อยว่า เราเป็นผู้ฝึกมาดีแล้วนะไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะออกมาปกป้องโดยที่ตัวเองก็ยังไม่ได้รู้ความจริง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงยังต้องรอแต่ เท่าที่ฟังมา ผมก็เอียงไปทางการแถลงนะ ถ้ามันเป็นตามนั้นจริงสีกาเยอรมันก็ นะก็คงไม่นานละความจริงมันก็ต้องปรากฏนะเพียงแต่ว่าเรารอหน่อยแค่นั้นเองแต่วันนี้ชื่นชมอาจารย์เบียร์เลยนะครับชื่นชมเลยว่า มีความคิดที่ เป็นธรรมะมากสำหรับผมนะ ใครจะว่าอวยก็แล้วแต่นะครับ